สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้มาที่ท้ายสวนมาที่ริมคลองครับผม วันนี้ผมจะมาซ่อมเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำนี่ไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่ามันดูดน้ำขึ้นแล้วเนี่ย น้ำมันออกไม่เต็มท่อ ทำให้ มันเสียเวลาครับผม ซึ่งผมคาดการณ์ว่าบริเวณหัวกะโหลก มันน่าจะมีขยะนะครับ หัวกะโหลกก็คือส่วนที่หย่อนลงไปในน้ำนะครับผม นี่ครับท่อที่หย่อนลงไปในน้ำเนี่ย ซึ่งมัน ไปเลยไปถึงอยู่กลางคลองนู่นนะครับผมลึกมาก คาดว่าน่าจะจมดินหรือมีขยะไปอุดตันที่หัวกะโหลกทำให้มันสูบน้ำไม่ขึ้นนะครับ หรือสูบน้ำขึ้นมาไม่เต็มท่อแล้วสักพักหนึ่งน้ำมันก็ขาด เพราะว่ามันมีขยะอุดตันอยู่ที่หัวกะโหลก วันนี้ผมก็เลยต้อง เอาท่อเนี่ยขึ้นมาดูนะครับผมถามว่าเรามีวิธีอื่นไหมนอกจากดึงท่อขึ้นมาเนี่ย มันต้องดำลงไปในน้ำนะครับผมซึ่งลึกมากลึกน่าจะประมาณ 3-4 เมตรได้สำหรับคลองนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมดำน้ำไม่ไหวนะครับ ผมอายุเยอะแล้ว แล้วมันต้องดำถึงกลางคลองมันต้องใช้เวลาเป็นนาทีนะครับ ผมในการดำลงไป เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมันจะมีอันตรายนะครับ ผมก็เลยต้องมาถอดที่ท่อนะครับ ผมเอาท่อตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยขนาดท่อ PVC ขนาด 3 นิ้วเนี่ย ดึงขึ้นมา เพื่อที่จะมาดูว่ามันมีขยะติดหรือไม่ ถ้ามีขยะเราก็ต้องเอาออก ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยตอนนี้เราถอดที่หน้าแปลนท่ออยู่นะครับกำลังเอาสกรูน็อตออกนะครับ เพื่อที่จะเอาออกจากเครื่อง แล้วก็ค่อยๆดึงท่อขึ้นมานะครับ ผมนี่เป็นวิธีการที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ ผมเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลย ตอนนี้เราเริ่มดึงท่อขึ้นนะครับ ผมถอด สกรูเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มดึงท่อนะครับ ผมเนี่ยก็ลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ ผมลงไปอยู่ที่ริมตลิ่ง แล้วก็ให้คุณพ่อกับเด็กๆข้างบนนะครับ ช่วยกันดึงขึ้นมานะครับ ผมท่อเนี่ยมันหนักมากนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ข้างในด้วย ท่อขนาด 3 นิ้วแล้วมีน้ำอยู่ข้างในด้วย เพราะฉะนั้นมันต้องใช้แรงงานคนนะครับพอดี มันมีเชือกนะครับผูกติดกับท่อเอาไว้นะครับ ซึ่งตอนลงไปทีแรกเนี่ยใช้เชือกผูกเอาไว้เลยลืมถอดออกนะครับ ต้องมาแกะออกก่อน นะครับ ก็ต้องช่วยกันดึงหลายๆคนนะครับ เพราะว่าถ้าเราจับเป็นช่วงๆเนี่ย มันจะทำให้ท่อไม่แตกไม่หักนะครับ เพราะว่ามันน้ำมันหนักนะครับ ผมถ้ามันมีท่อสูงยกขึ้นสูง แล้วก็บางทีมันงอไปเนี่ย น้ำหนักอาจจะทำให้ท่อหักได้ เพราะนั้นต้อง ขั้นตอนนี้ต้องระวังหน่อยหนึ่งนะครับ ผมในการที่จะ ดึงขึ้นมานะครับ ผมนี่ ค่อยๆสาวขึ้นจากน้ำนะครับ ผมท่อมันยาวมากนะครับ ประมาณสัก10 เมตรได้นะครับ ความยาวของท่อ นะครับ ตอนนี้อ๋อมันติดอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยเพราะว่า มันมีหลักนะครับผมที่ผมปักเอาไว้เนี่ยเพื่อยึดไม่ให้ท่อ มันจมน้ำนะครับผมไม่ให้ท่อมัน เป็นรอยโค้งงอมากเนี่ยบางทีเราก็ต้องปักหลักแล้วก็ แขวนท่อเอาไว้เป็นบางช่วงๆนะครับตอนนี้ติดท่ออยู่นะต้องดึงออกก่อนนะครับ
แก้ได้ไหมแก้ออกเลย แก้ไปทีละท่อน ล่างมันอยู่ขึ้นมาแล้ว
หลังจากที่เราเอาหัวกะโหลกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ มีเศษพลาสติกถุงพลาสติกติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาถุงพลาสติกนี้ออก อย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรนะครับ
ข้างในก็มี
ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับแค่ถุงพลาสติกใบเดียว มันทำให้น้ำไม่ขึ้น นะครับเดี๋ยวเราจะถอดมาทำความสะอาดอีกทีนะครับ นี่แหละสาเหตุทำให้น้ำมันไม่ขึ้นครับเพราะว่าพลาสติกเนี่ยเวลาสูบน้ำเนี่ยน้ำมันจะดูดเข้าท่อ พอดูดน้ำเข้าท่อมันก็จะดึงพลาสติกเข้าไปข้างใน แล้วมันก็จะไปอุดรูที่ทำให้น้ำเข้ามาทำให้เลยน้ำเข้าไม่เต็มที่ พอน้ำเข้าไม่เต็มที่เนี่ยมันก็สูบน้ำได้น้อย นี่เป็นสาเหตุนะครับในขั้นต้นที่พบอยู่ ท่อที่จุ่มลงไปในน้ำนี่นะครับ ลงไปในคลองในน้ำเนี่ย ค่อนข้างจะยาวมากนะครับประมาณสัก 8-10 เมตรนะครับความยาวที่หย่อนลงไปสาเหตุที่ต้องหย่อนลงไปลึกๆเนี่ย เพราะว่าเวลาหน้าแล้งนะครับ เวลาหน้าแล้งเนี่ยน้ำมันลงไปถึงกลางคลองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช้ยาวมากเนี่ยบางทีมันดูดน้ำไม่ถึงนะครับน้ำมันไปอยู่กลางคลองเพราะฉะนั้น มันต้องใช้ท่อที่มีความยาวขนาด8 เมตรถึง10 เมตรนะครับผมใช้ท่อประมาณ2ท่อนครึ่งนะครับ มันก็เลยยาวมากนะครับเวลาดึงขึ้นมาเนี่ย ต้องเอาคนมาช่วยกันดึง นะครับเพราะว่ามันหนัก อีตอนที่ดึงขึ้นมาเนี่ยมันมีน้ำอยู่ในท่อนะครับน้ำมันขังอยู่ในท่อเพราะว่ามันมีลิ้นปิดอยู่ที่ปลายกะโหลกมันทำให้ท่อหนักนี่คือ สาเหตุนะครับผมที่ต้องมาซ่อมวันนี้เดี๋ยวเราจะตอนนี้เอาขยะออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่กลับเข้าไปแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูว่าน้ำมันจะออกเต็มท่อไหม ตอนนี้เราเริ่มเอาท่อลงกลับ ไปในคลองเหมือนเดิมนะครับก็มีทีมงานนะครับผมเป็นเด็กๆมีคุณพ่อแล้วก็ผมเนี่ย ช่วยๆกันนะครับค่อยๆจับเป็นคนละช่วงคนละช่วงแล้วค่อยๆหย่อนท่อลงไปในน้ำนะครับผมเป็นทีมเวิร์กนะครับเป็นคนในครอบครัวมาช่วยกันทำ นะครับเพราะว่า ท่อมันยาวเนี่ยนะครับผมถ้าเราถือช่วงใดช่วงหนึ่งมันหย่อนลงไปมากเนี่ย ท่ออาจจะแตกหักได้เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันประคองนะครับแล้วก็ จะใส่ท่อกลับเข้าไปที่ ปั๊มน้ำเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็หย่อนท่อลงไปในน้ำได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปขั้นตอนเนี่ยเราไปยึดสกรูกับ ตัวหอยโข่งนะครับของปั๊มเครื่อง เพื่อจะสูบน้ำได้ ตอนนี้เราเอาสกรูยึดเข้าไว้กับหน้าแป้นเหมือนเดิมนะครับผม เป็นท่อที่ ขึ้นมาจากคลองนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเอาจาระบีเพื่ออุด รอยรั่วนะครับผมเพราะว่าตรงทางน้ำเข้าเนี่ยห้ามมีรอยรั่วมีอากาศเข้านิดเดียวก็ไม่ได้นะครับถ้ามีอากาศเข้านิดเดียวเนี่ยจะสูบน้ำไม่ขึ้นเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้จาระบีเพื่อมาอุดรูอากาศที่มันอาจจะรั่วได้นะครับ เพื่อให้มันสูบน้ำได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องแล้วลองสูบน้ำกันดู ก่อนสตาร์ทเครื่องเนี่ยเราต้องกรอกน้ำเข้าตัวปั๊มก่อนนะครับเพราะว่าถ้า ไม่มีน้ำอยู่เนี่ย มันจะสูบไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องกรอกก่อนนะครับเพราะว่าตะกี้เราเอาท่อขึ้นมาเนี่ยทำให้น้ำเนี่ย มันออกจากท่อไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติม
มันเต็มเลยว่ะ
เรามาเริ่มสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับผม เครื่องผมเนี่ยค่อนข้างติดง่ายนะครับอายุใช้งานเนี่ยประมาณสัก3 ปีได้แล้วนะครับ ผมก็ซื้อเครื่องถูกๆมานะครับจาก Lazada นี่แหละ เรามาดูน้ำที่ปลายท่อกันนะครับผมจากเครื่องที่ผมสูบเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ตอนนี้น้ำเนี่ยเต็มท่อแล้วนะครับผมตรงปลายท่อเนี่ยมันเป็นท่อ2 นิ้วเพราะว่าท่อ3 นิ้วเนี่ยผมยาวไม่พอที่จะมาถึงสระ จากเครื่องนะครับผมจากเครื่องที่จุดตั้งเครื่องที่ริมคลองเมื่อสักครู่เนี่ยมาถึงตรงนี้นะครับระยะทางประมาณ150 เมตรนะครับผม150 เมตรแล้วก็ผมก็ต่อท่อยาวมาเลยนะครับผมต่อท่อยาวมานะครับผมด้านบนจะเป็นท้ายคลองเลยป่ากล้วยไปสุดป่ากล้วยนู่นนะครับผมถึงจะเป็นท้ายคลองแล้วก็ มาลดท่อเป็นขนาด2 นิ้วเนี่ยประมาณ 3-4 ท่อนตรงท้ายนะครับ ตอนต้นทางเนี่ยเป็น3 นิ้วทั้งหมดและนี่คือจำนวนน้ำที่ออกนะครับผม ตอนที่มันมีปัญหาอยู่ก่อนที่ผมจะไปแก้ไขแล้วก็เจอขยะที่เป็นถุงพลาสติกเนี่ย น้ำมันมีแค่ครึ่งท่อเองนะครับผม แต่ตอนนี้น้ำมันออกเต็มท่อเลยนะครับผม ผมกำลังสูบน้ำมาเข้าสระนะครับผม ซึ่งสระผมเนี่ยตอนนี้น้ำเหลือน้อยแล้ว แล้วผมก็จะใช้ปั๊มไฟฟ้านะครับผม ปั๊มหอยโข่งไฟฟ้าเนี่ยสูบต่อไปอีกทอดหนึ่งเพื่อไปรดน้ำต้นไม้ในสวน นี่คือเหตุผลนะครับผมของการซ่อมเครื่องในวันนี้นะครับผม ก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะครับผม ในการดึงท่อขึ้นมาแล้วก็เอาขยะออกแล้วก็สวมกลับเข้าไปใหม่นะครับผม ก็ประสบความสำเร็จครับผม ในวันนี้ก็จะมีน้ำใช้นะครับผม ในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงหน้าฝนนะครับผม แต่เป็นเอลนีโญนะครับผม โดนที่ทำให้ฝนขาดช่วงและมันมีภัยแล้งเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับผม ฝนทิ้งช่วงในช่วงหน้านี้คนทำเกษตรเนี่ยก็ต้องใช้น้ำนะครับผม น้ำในสระของผมเนี่ยเกือบแห้งเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผม ก็เป็นคลิปที่เอาการทำงานในชีวิตประจำวันมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผม ก็เป็นการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับผม ของเครื่องสูบน้ำก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผม เผื่อใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับผม สูบน้ำแล้วน้ำออกไม่เต็มท่อนะครับผม ก็ให้วิเคราะห์ไว้เลยนะครับผม สันนิษฐานขั้นต้นว่าน่าจะมีขยะติดอยู่ที่หัวกะโหลกนะครับผม อาจจะเป็นถุงพลาสติก เป็นเศษหญ้า เป็นก้อนหินอะไรก็ได้นะครับผม ทำให้น้ำมันออกไม่เต็มที่นะครับผม เผื่อใครเจอปัญหาที่คล้ายๆแบบผมเนี่ย ลองเอาไปแก้ไขดูตามแบบที่ผมทำนะครับผม สวัสดีครับ